สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่เปิ้ลจะพาไปทำเสาไม้ พอดีพี่เปิ้ลเลี้ยงต้นเงินไหลมาไว้ เดี๋ยวจะทำเสาไม้ให้กับเขาได้เลื้อยขึ้น จะได้ไม่ต้องซื้อครับ ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในบ้านนะครับ เอามาทำง่ายๆครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็มีเสาไม้นะครับ รู้สึกจะเป็นเสาไม้ที่ <laughs> เผาไฟแล้ว อยู่หลังบ้านครับ เอามาใช้ทำเสาไม้เลื้อยครับ อันต่อไปก็จะเป็นลวดครับ ใช้ลวดซื้อมา 20 บาทครับ ตัดยาวสักประมาณคืบกว่าๆนะครับ คีมคัตเตอร์ครับ แล้วก็ที่จำเป็นก็คือ กาบมะพร้าวที่เราปอกเอาลูกไปทำอาหารแล้วนะครับ เปลือกอย่าทิ้งครับ เอามาทำเสาไม้เลื้อยได้ครับ ไปดูวิธีการทำกันครับ ครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราเอาเยื่อของเปลือกมะพร้าวนี่ออกจากเปลือกก่อนนะครับ เพราะว่าเปลือกตัวนี้แข็งใช้ไม่ได้ครับ ดึงออกเลยนะครับ ถ้าดึงได้นะครับ เยื่อเขาติดเปลือกมากๆนะครับ เราก็ต้องจำเป็นต้องใช้คัตเตอร์ ในการเฉือนเพื่อที่จะได้ดึงเยื่อออกง่ายๆนะครับ ระวังมือนะครับ เปลือกแข็งก็เอาไปทำเชื้อไฟได้นะ อย่าทิ้งครับผม เยื่อเกิดความโป่งแล้วได้ซับน้ำได้มากที่สุดนะครับ จะได้รากต้นไม้เราจะได้เข้าไปง่ายๆครับผม เมื่อเราได้เยื่อของเปลือกมะพร้าวได้สักประมาณ คิดว่าคำนวณว่าน่าจะพอเสานึงแล้วนะครับ แล้วก็ทำการประกอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการประกอบกันครับ อันดับแรกเรากะไม้เสาของเราก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาลงดินสักประมาณเท่าไหร่ ผมจะประมาณ เดี๋ยวผมจะปักลงดินสักประมาณคืบนึงครับ นี่เราก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ เยื่อมะพร้าวประกบไปที่เสาไม้เราเลยนะครับ เอาตามความพึงพอใจเราเลยนะครับ นำลวดที่เตรียมไว้มัดได้เลยครับ คีมขันครับ ท่านใดไม่มีลวดก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้เชือกใช้อะไรที่เรามีอยู่แทนได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นลวด เอาสิ่งที่เรามีอยู่ เพราะบางท่านอาจจะอยู่ไกลร้านค้า ครับ เสร็จแล้วนะครับ เสาไม้เลื้อยของเรา ก็หาอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ๆตัวเราไม่ต้องซื้อครับ เดี๋ยวเราไปใส่ให้กับต้นไม้ของเราครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดคอมเมนต์มาพูดคุยให้กำลังใจกันนะครับ กดติดตามกันไว้ เดี๋ยวพี่เปิ้ลนำสาระดีๆมาฝากกันเป็นประจำ ขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ